บอกถึงเป็นแบรนด์ที่เป็นชื่อวงหมอลำก่อน
อ่ะ
อ่ะเอาถึงแบรนด์ก่อนเอาตามทฤษฎีก่อนอ่ะพูดถึงเดี๋ยวจะค่อยมาจับใส่กับวงหมอลำดูสิ
ก็ถ้าจริงๆถ้ามี product ตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
คือมันแบรนด์ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดการซื้อซ้ำ
อ๋อจ้างซ้ำ
ถูกต้อง
ปีนี้จ้างปีหน้าจ้างปีต่อไปจ้างจ้างต่อกัน
ถูกต้องเป็นการซื้อซ้ำเพราะว่าคอนเทนต์มันจะเปลี่ยนทุกปีอยู่แล้วถูกไหมมันเป็นใช่ครับมันก็คือจะเกิดการซื้อซ้ำแล้วก็
จริงๆบอก อืม อืม มันมีวิธีการคิดที่ว่าเฮ็ดจังไดคนจะสิจ้างซ้ำแหมในความเป็นหมอลำเนี่ยทำไมเอาสิ เป็นอย่างคนคืออยากจ้างซ้ำแต่มาบอกคนบอกอุ้ยม่วนอยู่เด้แต่ว่าบ่จ้างซ้ำเอาคณะใหม่เขาสิมีวิธีการจังได
ที่จะรู้เหรอที่เราจะรู้ใช่ไหม
อืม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 
อ่า แต่อันเนี้ยต้องแยกนะว่า
อืมอืมลองว่ามึง
คนดูกับคนจ้างอ่ะเป็นคนละกลุ่มกัน
คนละกลุ่ม
ใช่คนที่มีอำนาจการตัดสินใจของที่
คือเจ้าภาพ
จะ buy product ของเราคือใคร
อืม อืม
ใช่แล้วก็
ส่วนใหญ่ไม่ใช่คนที่ไปดูแต่ว่ามีแต่ผู้เฒ่า
จริงๆจริงๆถ้าสมมติวิเคราะห์นะหนูคิดว่าควรจะแยกวิเคราะห์
อืม อืม
ควรจะแยกกลุ่มที่เป็นผู้จ้าง
ก่อน
กับควรจะแยกกับกลุ่มที่เป็นคนเสพคอนเทนต์ใช่ครับเพราะว่าสองกลุ่มนี้จะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกัน
คนดูคนเสีย อืม เออ
แล้วก็แบรนด์ก็มีหน้าที่ในการจัดการ ทั้งสองกลุ่ม
อืม
จัดการในกลุ่มที่เป็นผู้จ้างแล้วก็จัดการในกลุ่มที่เป็นผู้ดู
อืม
ใช่ครับ อันนี้ก็อยู่ที่กลยุทธ์
อืม
ของแต่ละคน
บาดนี้การสร้างตัวตนความเป็นแบรนด์ของศิลปินน่ะมันต้องเริ่มต้นจั่งใด
ศิลปินจริงๆถ้าแบรนด์เนี่ยมันก็ติดที่ตัวบุคคลเนาะแล้วก็ดูด้วยว่า
อืม
เรา deliver อะไรให้คนอื่น
คำหมายคำว่าเนี่ย deliver นี่หมายถึงอะไร
ก็คือ
อธิบายบางคนบ่เข้าใจ
เรามีอะไรให้คนอื่นมาเสพจากเรา
รับรู้มาเสพคืออะไรแม่นบ่
ใช่
เสพหน้าตาเสพความสามารถการร้องการรำจั่งซี้บ่ความหมาย
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ
วันหนึ่งที่เราไม่ได้มอบ value ให้คนอื่นแล้วอ่ะวันนั้นอ่ะแบรนด์จะเสื่อม
อืม อืม นี่คือการที่เฮ็ดให้แบรนด์เสื่อมแม่นบ่
ใช่ ใช่ครับก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มอบ value ให้คนอื่นแล้วให้ลูกค้าให้กลุ่มเป้าหมายเราแล้ว วันนั้นก็คือก็เริ่มรู้ตัวได้แล้วว่าแบรนด์กำลังเสื่อมแล้วก็ทุกคนกำลังจะออกห่างไปซึ่ง
เออๆกรณีที่ว่าแบรนด์เสื่อมเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับหมอลำหลายวงนี่เจอแบบนี้นะแบรนด์เสื่อมมันเกิดจากอิหยังในความ ลองพูดในเชิงทฤษฎีดูซิ
เอาแบบชาวบ้านได้ไหม
เออเอาแบบชาวบ้านอะ
ถ้าจากที่วิเคราะห์ใช่ไหมก็คือ
อืม เป็นอย่างแบรนด์คือเสื่อม
ความมั่น
ฮะ มันน่ะ
<laughs> ใช่
บ่มันน่ะของเจ้าของแบรนด์
ใช่
อ๋อ
มั่นใจเกินไป
มั่นใจเกินไปใช่ไหมไม่รับฟังคนอื่นสิบ่
ใช่ครับ ใช่ใช่
อ๋อ เหมือนกับว่าโอ้ยร้านกูขายดีแซ่บเขาว่าแซ่บสิบอก
จริง ใช่จริงๆจริง
แต่ว่าทำไมแซ่บอยู่แต่ว่าคนคือบ่ซื้อคือบ่เขาสิบอกความหมาย
ใช่ค
อ๋อื
อเข้าใจในมุมมองที่คนสร้างผลงานแล้วเวลาที่จะโดนติมันจะรู้สึกเสียใจจะรู้สึก
อืม
fail ใช่ไหมแต่มันสิ่งที่มันยากอย่างหนึ่งคือเขาทำใจยอมรับที่จะรับฟังได้มากน้อยแค่ไหน
เออ
ก็คือถ้าสมมติไอเรื่องยากอันนั้นอ่ะมันถูกแก้ไขได้ด้วยตัวเขาเองใช่ไหมถ้าเขารับฟัง
อ๋อ อืม อืม อืม
มันก็จะ ทำให้เขามองเห็นภาพอะไรที่มันกว้างขึ้นไปกว่าเดิมเยอะมากๆเลย
อืมเออ เออ
ก็คือนี้จุดหนึ่งก็คือทำให้พัฒนา
อืม
แต่ว่ามันยากไงเวลาที่เราฟังอะไรที่มันไม่ดีมาเงี้ยเราทำใจเป็นกลางไม่ค่อยได้ เราจะมีอารมณ์แบบ มึงก็บ่ต้องมาเบิ่งกูติละ
แม่นว่าอันนี้คือหมอลำหมอลำเป็นสิอีหลีหมอลำเป็นสินี่คือสิ่งที่เฮ็ดให้หมอลำนี่มัน
<laughs> ใช่ใช่
ความเป็นแบรนด์มันขึ้นได้ว่าอย่างก็คือมันลดความนิยมลงเลยบอก
คือถ้ามองมันเป็น curve ใช่ไหม
อืมอืมอืม
มันก็จะขึ้นแบบนี้
ขึ้นซะก่อนขึ้นวืบวืบขึ้น
แล้วก็จะลงนิดนึงอันไอจุดที่มันกำลังจะลงอ่ะอยู่ที่เรารู้ตัวแล้วก็เราใช้กลยุทธ์อะไร
อืม ถ้ารู้ ถ้ารู้โตซ่าก็คือมันสิลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆว่าแล้วกว่าจะดันขึ้นอ่ะ
ใช่ครับมัน ใช่แต่ถ้าสมมุติเรา maintain ความคาดหวังหรือว่า
เออเออ
คุณภาพอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็จะอยู่อย่างนี้แล้วก็จะขึ้นอีกแล้วก็อยู่อย่างนี้ก็ไปอย่างเงี้ยเรื่อยไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเงี้ยขึ้นอย่างเงี้ยเป็นบันได
อืม เออ เออ ระเบียบวาทศิลป์ยังสี่เลย
ใช่
ระเบียบวาทศิลป์เป๊ะเลยเหมือนขึ้นอย่างสี่ปั๊บขึ้นลงหน่อยนึง
ใช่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 
ขึ้นปุ๊บ แล้วก็รักษาระดับไว้อันนี้คือระเบียบวาทศิลป์ของจริงเลย
ใช่
แต่วงอื่นขึ้นปุ๊บลงปุ๊บ ลงบัดพอลงปั๊บอ่ะขึ้นมาซ้ำนี้ป่ะเนี่ย คือมันไปพุ่นในบางวงไปนู่นเลยนะแล้วก็ลงผิดได้ป่ะเนี่ย บาขึ้นมาหน่อยเดียวแต่วงอื่นเขาบ่ลงอ่ะเขายังระเบียบอยู่นี่เลยล่ะ
ใช่ครับอันนี้ก็เห็นด้วยว่าความเก่งในการบริหารงานแล้วก็กลยุทธ์ที่เขาใช้
อืม อื
แต่หนูคิดว่านะข้างในนี่น่าจะวางแผนกันหนักหน่วงมากเหมือนกัน
ม แม่นบอกกับคือวงหมอลำมันมีมูลค่ามันมี value ทั้งแบบทางธุรกิจเยอะมหาศาลเลยนะพอเขาจะเอาลงทุน5
ใช่
ล้าน10 ล้าน20 ล้าน
ใช่จริงๆมูลค่าตลาดมันค่อนข้างสูงนะแล้ว
อืม
เดี๋ยวเนี้ย มีแค่ไม่กี่วงนะที่เข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่ไม่ได้เป็น
ที่
original พวกคนที่เสพคอนเทนต์อ่ะ
เออเออเออ
อย่างเช่นระเบียบอย่างเงี้ยก็เข้าถึงกลุ่มคนภาคกลางภาคเหนือ
ส่วนใหญ่เลย
mass อ่ะ
อืมแม่นแม่น
มัน mass มากขึ้น
ไปเชียงใหม่ก็ได้ไปเชียงโลกคนก็หลายไปเชียงใหม่คนก็หลายแต่ว่าถ้าเป็นวงอื่นไปนี่ตายเอเลี่เลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ไม่มีคนดูเพราะอะไร
เพราะอะไรอ่ะลองวิเคราะห์ดูสิเพราะอะไร
อย่างหนึ่งที่เป็น key ก็คือ
เหมือนกับว่าเอาสินค้าเนี่ยเอาสตอมาขายอีสานด้วยไปขายอิงสิแม่เนอะปะความหมายอ่ะ
ถูกต้อง
เหมือนกับเอาลิเกมาให้คนอีสานดูสิแม่แม่นบอ
ถูกต้อง ใช่
แต่ว่าเป็นอย่างหมอลำคือไปพุ่นได้ใช่ไหม หรือว่าเอาหนังตะลุงอย่างของไทยอีกอย่างมโนรามาขายอีสานเลยสินะเออลองวิเคราะห์บางทีเพราะอะไร
แต่คิดว่าคอนเทนต์ entertainment ของหมอลำนี่เขาเข้าถึงกลุ่มคนมากอย่างหนึ่งก็คือเขาทำให้เขาเป็นที่รู้จัก
อืม
สังเกตดูว่าจะเห็นระเบียบหลายช่องทางมากเลยที่เราจะเห็น
อืม อืม
ในทีวี ในอะไรอะมิสแกรนด์น่ะ
เออเออเออ
มิสแกรนด์ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้คนรู้จักเยอะมากๆแล้วจริงๆแบบนี้อันนี้เสียงจากเพื่อนแบบคนภาคกลางอะไรเงี้ย
อืม เออเขาว่าจังได
ไม่เคยฟังมาก่อนอย่างเงี้ยพอแบบเอ้ย
เออ
มิสแกรนด์ มิสแกรนด์เอาหมอลำมาอ่ะหมอลำคณะอะไร
อืม
พอเขาไปฟังครั้งแรกแล้วก็คืออ่ะอันเนี้ยคือ first impression ประทับใจแล้วก็คือแบบคนก็จะจำไปยาวๆเลย
อ๋อ
แล้วอันนี้คือเหมือนเขาเป็น first mover เจ้าแรกๆในอุตสาหกรรมเลยนะ
คือ
ก็คือเป็นกลุ่มคนแรกๆที่ขับเคลื่อนหรือว่าแบบ ทางด้านเนี้ย คือเข้าถึงกลุ่มคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือระเบียบวาทะศิลป์นี่บอก
ใช่ฮะ
ถ้าเปรียบเทียบสาวน้อยเด้
อันนี้หนูไม่ได้รู้เชิงลึกมากอะแต่เขาจะ mass ในเชิง ใน
ในจำนวนคนบอกคน
โซเชียลอ่ะ
โซเชียลอ๋อ
ใช่
แต่ว่าถ้าโซเชียลนี่ระเบียบว่าปานใดเด้ คือโซเชียลระเบียบยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าสาวน้อยเนี่ย
อ๋อ รู้แล้ว
เอาเพราะอะไรอ่ะลอง
สองวงนี้ต่างกันนิดนึงคือคอนเทนต์ของสองกลุ่มเนี่ยมาจากคนละอย่าง
อืม คนละอ๋อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเป็นคอนเทนต์ที่ถูกสร้างโดยเจ้าของแบรนด์หรือว่าคนที่อยู่มีส่วนเกี่ยวข้องในแบรนด์
อืม เออ
แต่ว่าคอนเทนต์ของระเบียบจะมาจากกลุ่มคนด้านนอก
ในแบบคือ คนที่ไปดู
ใช่
คนที่ไปเสพเป็นคนสร้างให้
ใช่ ใช่
อ๋
มัน
อ
จะอันนี้มันจะมาเข้าข้างใน
อืม
forward forward ก็คือออก
ออกจาก
อ่ะอย่างสาวน้อยเนี่ยก็ forward ก็คือสื่อสารออกจากสื่อสารออกไปข้างนอกจากข้างในแต่ถ้าอย่างระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยเขาส่วนมากเขาจะมีเป็น
จากข้างใน
backward กลับมา
มันหมายถึงว่า ระเบียบนี่ คนเสพหรือว่า user เนาะเป็นคนสร้างคอนเทนต์ให้
ใช่ครับ ใช่
แต่ว่าสาวน้อยก็คือ เจ้าของไหมเป็นคนสร้างคอนเทนต์
ใช่ใช่ ใช่
หรือว่าคนที่อยู่ในวงสาวน้อยเป็นคนสร้างคอนเทนต์ขึ้นแม่นบอก
ใช่ ใช่
แล้วมันต่างกันจังไหนในความหมายอะไรอะไรดีที่สุด อะไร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 ยืนยาวอะไรที่เป็นแบบดีที่สุดสำหรับคนอ่ะลอง
มัน ถ้าถามว่าอะไรดีที่สุดเหรอ
อืม แบบใดแบบว่า
ถ้าใช้ resource น้อยที่สุดแล้วได้ผลมากกว่าอันนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุด
ก็ระเบียบวาทะศิลป์สิ
ใช่ครับก็คือไม่ว่าอะไรก็ช่างครับถ้าใช้ทรัพยากรในการที่จะสร้างมันขึ้นมาน้อยอ่ะ
น้อยแต่ได้ผลเยอะ
แต่ มันได้ผลเยอะ อันนั้นน่ะคือสิ่งที่ดีที่สุด
มันต้องเฮ็ดจังไดอะ วิธีการมันต้องทำยังไงในหลักการตลาดเนี่ยเฮ็ดวิธีการเฮ็ดคอนเทนต์เนี่ยมันต้องเฮ็ดยังไงคือเฮ็ดหรือว่าทำให้คนประทับใจจังซี่บ่
<laughs> ใช่
หรือว่ากลุ่มคนอายุหรือว่ากลุ่มที่จะเล่นโซเชียลมีผลไหม
อัน
หมายถึงว่าอายุหรือว่าคนที่ไปดูระเบียบล่ะแล้วเขา
นี้มีผล
forward ต่อหรืออย่างต่อเสียมีผลบ่มีใช่ไหม
มีครับก็ การ mass ก็คือเข้าถึงกลุ่มหลายๆกลุ่มเนาะมันเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าทำให้มัน
อืม
mass เนาะ
เออ
แล้วก็ เอ่อ ความคาดหวังของแต่ละกลุ่มก็ไม่เหมือนกันอีก
อืม
ก็เหมือนคอนเทนต์ที่เขาสร้างขึ้นมามันถูกการคิดวิเคราะห์มาหมดแล้วว่า
เออ
มันสามารถเข้าถึง
คนระดับไหนอายุเท่าไหร่
ใช่ใช่ครับ
กลุ่มไหน
อย่างเช่นถ้าเป็นหมอลำกรเลยอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืมอืม
ถ้าถามว่าคนภาคกลางเนี่ยจะมาฟังไหม
บ่แล้ว
ใช่มันก็จะมีการแบบเล่นแบบลูกเล่นเนี่ยเอาดนตรี ทางเชิงภาคกลางแล้วก็ผสมกับแคนกับพิณกับเสียงร้องเสียงรำที่
อืม อืม
เอ่อ ไม่ได้เป็นแบบว่าลำกรอะไรที่แบบต้องแปลในการฟังอ่ะ
อืมอืม
คือถ้าคนภาคกลางเขาแปลได้หรือว่าฟังเพื่อนพูดบ่อยๆแล้วเข้าใจบางทีเราไม่รู้เราถามเพื่อนใช่ไหม
อืม
บางคำอีสานบางคำที่เขาใช้อย่างเงี้ยไอคนที่เป็นคนอีสานเองยังไม่รู้เลยมันแปลว่าอะไร
อะไรเออมันต้องแปลอีกรอบนึงเพราะว่าหนึ่งเป็นผญาเป็นคำตรงโตย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ถ้าเป็นหมอลำแบบพญาไหนเนี่ยรุ่นเก่ายุคเก่าอ่ะแต่พอมาเป็นยุคใหม่แล้วบัดนี้
ยุคใหม่กับนั่นแหละครับก็ตามยุคสมัยว่าเขาต้องการที่สิเข้าถึงกลุ่มคนหมู่มาก อะต้องให้มันง่ายในการย่อยในการเสพ
อืม แล้วแบบหลักในการทำคอนเทนต์ ที่แบบว่าเข้าถึงกลุ่มคนแบบรวดเร็วเลยอ่ะ
ก็อันที่มันแมสนั่นแหละ
คือคนต้องการอะไรก็ทำแบบนั้น
ใช่ครับ
อืม
คือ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 
หรือว่าคนต้องการส่วนใหญ่ต้องการแบบไหนต้องทำแบบนั้นต้องป้อนคอนเทนต์แบบนั้นบอกให้จังไหน
คือ คอนเทนต์ที่มันจะเข้าถึงกลุ่มคนหมู่มากก็คือเขามีอารมณ์ร่วมอ่ะ
อ๋อก็ดราม่าสิ
แต่ <laughs> ไม่ดิไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปดิ
บอก
มันจะต้องมีทั้งคอนเทนต์ที่มันเป็นเชิงสร้างสรรค์ด้วย
อืมอืมผสมเข้าไปด้วย
ที่ ใช่ที่เขามีอารมณ์ร่วมด้วยอย่างเงี้ยคืรับ
อ มผสมเข้าไปพร้อม
ใช่
สัดส่วนอาจจะเป็น70 30ดราม่า70
จริงๆจริงๆไม่มีดราม่าอะไรก็ได้นะ
มันบ่ได้แหละวงการแล้วมันต้อง
<laughs>
วงการมาแล้วมันต้องดราม่าเด้มันต้องสสันทนบ่สนใจเด้ นี่เด้ถ้าเป็นแบบแนวแบบนี่มากคนไม่สนใจเลยสมมติว่าเอาเขาสิหูจังไหนว่าสินค้าตัวนี้ ทำออกมาแล้วมันดี เขาต้องการแบบไหนเขาต้อง research แบบไหนก่อน เขา research แบบไหน
ยอดอ่ะอย่างหนึ่งที่วัดได้ชัดเจนที่สุดก็คือยอดขาย
ยอดที่คิวงาน
ใช่อ่ะถ้าเปรียบเทียบใช่
หนึ่งหนึ่งก็คือเที่ยวก็คือคิวงาน
ใช่ครับ
เอาแต่ว่าคิวงานหมอลำแต่คณะมันค่าจ้างบ่ซ้ำกันดิ แต่ถ้าเทียบวงใหญ่ๆนะ ราคาก็300,000 up 28 29ราคาหมอลำสิอยู่270,000ขึ้นไป แต่อยู่ในกลุ่มของหมอลำ10คณะ อ่ะลองบอกเบิ่ง
ก่อนที่จะไปฮอดค่าจ้างก็คือที่เราเคยคุยกันไปตอนแรกแล้วก็คือว่า
อืมอืม
เขาเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งหรืออันดับอื่นสำหรับเขา
หมายถึงว่าเจ้าภาพโทรหาปั๊บเนี่ย คือเจ้าภาพคิดฮอดเลยว่า สิจ้างคณะนี้ละ ถ้าบ่ได้คณะนี้คือคณะที่สองถ้าบ่ได้สองคือสามคือเป็นตัวเลือกแต่ว่าสิเฮ็ดจังใดให้เจ้าภาพคิดฮอดก่อนหมู่
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า
แม่นบ่ต้องโทรหาก่อนเลยคณะนี้ฉันจะจังซี่นะ
ใช่จริงๆถ้าสมมติ
อืม
ถ้ามองในเชิงวิเคราะห์ข้อมูลนะ
อืมอืม
คนที่โทรมา คนที่โทรมาไม่ว่าจะได้งานหรือไม่ได้งานใช่ไหมลูกค้าทุกคนอ่ะ
อืม อา ต้องถาม
ถ้าจะวิเคราะห์จริงๆอ่ะคือเราต้อง record ไว้แล้ว
อ๋อ
ว่าที่โทรเข้ามา
เพราะอะไร
วันนี้มีกี่สายเจ้าไหนอำเภอไหนที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงงานอะไรอันนี้คือวิเคราะห์เป็นข้อมูลเชิงแบบใส่
อืม อืม อืม
Excel ไว้เลยนะ
เออๆๆ
แล้วค่อยมาวิเคราะห์ที่หลังหลังจากแบบเราอาจจะวิเคราะห์ทุกไตรมาสหรือว่าทุกฤดูกาลอย่างนี้ก็ได้คือพอเรารู้แล้วว่าคนที่โทรมา ข้อมูลที่เรายังไงอ่ะเวลาเราถามอะไรไปเขาก็น่าจะตอบอยู่แล้วป่ะว่า อันนี้โทรมาหานี่ก่อนหรือบอหรืออะไรสิบอ
เออ อืม
มันก็สิมีวิธีการ trick ในการที่จะเก็บข้อมูลมาวิเคราะห์อยู่แหละ อย่างแรกเลยก็เก็บคนที่ทุกสายเลยที่โทรเข้ามาเพื่อที่จะว่าจ้าง
มาจากไหน อืม
มาจากที่ไหนงานอะไรเมื่อไหร่ยังไง
อะไรอะไร จังหวัดไหนอำเภออะไร
ไออีกคำถามนึงคือรู้จักเราได้ยังไง
อ๋อช่องทางไหนแม่นบ่ช่องทางไหน
อันนี้ก็คือเราต้องเก็บใช่ครับ ใช่ใช่
อ๋อฮัลโหลอันโทรมาแต่ไสจ้าขอนแก่นอ๋อได้ยินจ้าขนาดได้ยินได้ติดได้คือได้เบอร์มาแต่ไสจั่งซี้บ่
ใช่ครับ
หลักๆเลยต้องถามเขาว่าได้เบอร์มาจากไหน
คือเราต้องรู้แล้วคนที่รับข้อมูลพวกเนี้ยก็ต้อง
อืม
record ไว้เพื่อที่จะวิเคราะห์ภายหลังอย่างหนึ่งคือ
อ๋อมารู้จักแม่ใหญ่หัน รู้จัก
ใช่ใช่
ช่องยูทูบ
ใช่
โอ้รู้จักอัน Facebook
ใช่ครับ
รู้จักผู้นั้นผู้นี้บอกมาจั่งซี้เนาะอุ๊ย
แล้ว ใช่ครับ คือถ้าสมมติข้อมูลพวกเนี้ยในงานทางด้านวิเคราะห์ข้อมูลอ่ะมันมีความจำเป็นมากๆเลยเพื่อที่จะวิเคราะห์ว่ากลุ่มลูกค้าเราอ่ะเข้าถึงเราในช่องทางไหนเพื่อวันหนึ่งเราวางแผนใช่ไหมเราก็จะได้บริหารจัดการใน
มาก ไหน
channel หรือช่องทางนั้นๆให้ถูกต้องหรือว่าอันไหนที่เราควรจะให้น้ำหนักมากกว่าน้อยกว่า
อืม อืม
อย่างนี้นะครับแล้วก็ วิเคราะห์ทำไมเราต้องบันทึกทุกสายว่าทุกคนที่โทรเข้ามาเพราะเราต้องการจะรู้ว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นกลุ่มไหน
อืม อืม
มีพฤติกรรมแบบไหนส่วนมากจ้างเราไปงานอะไรรู้จักเราช่องทางไหน
ไหน อืม
โทรหาเราเป็นคนแรกหรือเปล่าถ้าสมมติเรามีสัดส่วนในการคนโทรหาปีหนึ่งอย่างเงี้ย1,000สาย
เออมาสาย
<laughs> 1,000สายและมีโอกาสที่จะเป็นลูกค้าเรากี่สายแล้วก็เราต้อง record ไว้ด้วยว่าที่เราต้องปฏิเสธเขาไปเพราะอะไรใช่ครับ
เพราะอะไรหนึ่งติดงานแล้ว อะเลื่อนมื้อได้บ่
ใช่ ใช่ใช่อันนั้นคือเราต้อง
อืม หรือว่าปีนี้บ่ได้เอาปีหน้าได้บ่จั่งซี้บ่
ใช่เราต้อง record ไว้หมดเพราะเราจะได้เห็นพฤติกรรม
อ๋อ อืม
ข้างในเชิงลึกจริงๆว่าเขา อ่าหลังจากที่เราปฏิเสธหรืออย่างเงี้ยไปอะเขามีพฤติกรรมแบบไหนเอ๊ะมันจะมีกลุ่มบางคนที่เอ้ยเราเลื่อนวันให้ก็ได้นะอย่างเงี้ยจะเจอพี่ป๊อปจะเจอนะ
แม่น
เดี๋ยวเขาเลื่อนวันให้ก็ได้เดี๋ยวเอ้ยแต่ว่าอันนี้เขาเลื่อนบ่ได้เราแบบ
เออเอาไปปีหน้าเด้อจั่งซี้บ่เออ
เอออะไรใช่ประมาณเนี้ยครับก็คืออันเนี้ยคือมันเป็นข้อมูลที่จำเป็นมากๆเลยในการที่จะวิเคราะห์ลูกค้าแล้วซึ่งลูกค้ากลุ่มเนี้ย เป็นกลุ่มที่เขาตัดสินใจแล้วนะว่า
อืมว่า
เขาจะจ่ายใช่ใช่ใช่
เขาได้โทรมาหาเราแม่นบ่อ๋อ
อันนี้ก็คือมีผลมากๆเลยเราต้องรู้จักเขาให้ดีที่สุดอะ แล้วถ้าอย่างเป็นลูกค้ากลุ่มซ้ำๆเดิมๆอย่างเงี้ย
อืม
พอวันหนึ่งเรา record ไว้ใช่ไหมข้อมูลมันจะมีอยู่แล้วว่า
อืม
เราไปให้บริการที่ไหนบ้างเงี้ย
อืม
เรา record ไว้แล้วก็ มันจะเป็นกลุ่มลูกค้าเก่าแล้วเราก็จะ มาทำ remarketing หรือว่าแบบทำเกี่ยวกับแบบ
ฮัลโหลพี่นาจ้างบองสิเออ
ถูกต้องอย่างนี้ก็คือถ้าเรามีข้อมูลที่ถูกบันทึกหรือเก็บไว้อย่างเงี้ยครับอันเนี้ยมันก็จะเป็นวิธีการ ที่จะทำให้เขา loyalty หรือว่าเรากลับไปขายซ้ำให้เขาได้
อีกอย่างหนึ่งเด้อ เวลาเขาเจ้าเขาไปเฮ็ดสัญญาเด้อหอบบักฮุ่งบักแตงบักหยังเข้าไปเด้อ
<laughs>
กระเช้า อันนี้มีส่วนบ่
ยังไงนะหมายถึงเราห่อไปให้เขาหรือเขามาให้เรา
เฮาต้องเอาไปให้เขา ก็เอิ้นว่าการสร้าง การตลาดไหม
ก็ทำให้ความให้เขาประทับใจแหละให้ลูกค้าประทับใจ
มัน ภาษาอังกฤษก็แบบ relation บ่คือหยังก็ ใส่ได้บ่คำนี้ ใส่
Customer relationship
แม่นบ่ใส่คำนี้แม่นบ่เพราะอ่ะอธิบายอ่ะอธิบายเลยอธิบายคำนี้อ่ะ
ใช่ customer relationship management
หมายถึง
อ่า <laughs> customer relationship ใช่ไหม
ในมุมมองเอาแบบ บ้านๆเลยอธิบายแบบบ้านๆไม่เอาวิชาการ
ถ้าเอาแบบบ้านๆก็ คือมันจะมีช่องทางให้เราทำยังไงก็ได้ให้เขาประทับใจในตัวเราหรือว่าในแบรนด์ของเราอย่างเช่นอ่ะอย่างหนึ่ง
พับใจ ในตัวเรา ใน
ถ้าเราจะเห็นได้ทั่วไปเลยก็คืออย่างแบรนด์แบบเคยแบบว่าร้านอาหารเคยมีแมลงสาบแล้วคนเอามาโพสต์อย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืม เออเออเออ
อย่างหนึ่งที่ทำให้เขาประทับใจเลยก็คือ เรามีวิธีในการแก้ปัญหานั้นยังไงแล้วก็รวดเร็วแค่ไหน
อืม เร็วต้องเร็วตรงเร็ว
ใช่ครับใช่
ในการตอบ
ใช่ใช่
ในการอธิบายชี้แจงกันบ่
ใช่ต้องอธิบายชี้แจงแล้วก็ชัดเจนตรงไปตรงมา
อืม อืมอืมอืม
บอกว่าเหตุบอก <coughs> บอกเหตุผลหนึ่งสองสามสี่ว่าเราทำได้เพราะอะไรเราทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะอะไรเราต้องจริงใจกับเขา
อืม เออ จริงใจจริงใจต่อลูกค้าต่อผู้บริโภค
ใช่ใช่ครับ
เพื่อสร้างความเป็นแบรนด์ของเราเป็นบ่เพื่อรักษาแบรนด์เขาไว้
ใช่ อย่างหนึ่งคือถ้าคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจเขาประทับใจในตัวเราอ่ะเขาจะเป็นคนช่วยโฆษณาให้เราอยู่แล้ว